อานิสงส์การทำบุญหนุนนำให้ เกิดสุขใจเพราะน้ำใจรินไหลปี ก่อเกิดความพร้อมพรักสามัคคี ลดทั้งความตระหนี่มีแบ่งปัน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คิดดีทำดีวันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ทำบุญอย่างไรให้เห็นผลทันตา คุณผู้ฟังครับ ทุกครั้งที่ท่านทำบุญ หรือทำความดี เมื่อทำแล้วก็จบสิ้นไป พรุ่งนี้ก็มาเริ่มทำใหม่ ซึ่งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ หลายคน คงต้องเคยแอบถามตัวเองว่า สิ่งที่เราทำไปแล้วนั้น มันส่งผลหรือมันทำให้เราดีขึ้นตรงไหน หลายคนที่หยุดทำความดี ก็เพราะเห็นคนชั่ว ทำความดี แล้วได้ผลดีมีให้เห็นมากมาย กับคำถามและความเชื่อนี้ ผมก็เคยคิดเช่นกัน จนวันหนึ่ง ได้เข้ามาศึกษาและรวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับการทำบุญ อีกทั้งได้ฟังจากพระคุณเจ้าท่านเทศน์ ท่านสั่งสอน จึงเข้าใจว่าเราต้องเดินหน้าทำบุญต่อไป ท่านผู้ฟังครับ อาการของบุญ อุปมาเหมือนกับกระแสไฟฟ้า ที่เราไม่สามารถเห็นด้วย ตาเปล่าได้ แต่จะรู้ได้ด้วยอาการของมัน เช่น เมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟ ให้กระแสไฟผ่านเข้าไปในพัดลม ทำให้ใบพัดหมุนได้ เข้าไปในเตารีด ทำให้มีความร้อนได้ ให้เข้าไปในตู้เย็น ทำให้เกิดความเย็นได้ ใบพัดหมุนก็ดี ความร้อนก็ดี หรือความเย็นก็ดี นั่นคืออาการของไฟฟ้า บุญก็เช่นกันครับ ถึงแม้ไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ก็สามารถรับรู้อาการของบุญนั้นได้ ยกเว้น ผู้ที่ปฏิบัติธรรม จนบรรลุธรรม พระท่านว่า สามารถเห็นกระแสบุญได้ ท่านผู้ฟังครับ ทุกครั้งที่ทำความดี มีการให้ทาน รักษาศีลหรือเจริญภาวนา จะเกิดกระแสบุญ ว่ากันว่าเป็นเครื่องชำระใจของเราให้สะอาด บริสุทธิ์ ให้ใสสว่าง แล้วรวมกันเข้าเป็นดวงบุญ ดวงบุญนี้มีอานุภาพ ที่จะดึงดูดสมบัติทั้งสาม คือรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ ให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตเรา ยามใดเรามีบุญมาก และบุญส่งผลสมบัติต่างๆ ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาเรา แต่ยามใดมีบุญน้อย หรือหมดบุญ กระแสบุญก็อ่อนกำลังลง หรือหมดไป สมบัติที่มีอยู่ก็ค่อยๆร่อยหรอลง หรือพลัดพรากจากเราไป เพราะไม่มีกระแสบุญ จึงจะดึงดูดสมบัติมาได้ดังเดิม ในทางตรงกันข้าม เมื่อเราทำความชั่ว หรือมีความโลภ มีความตระหนี่ในใจ ก็จะเกิดกระแสกิเลสขึ้นมา ผลักสมบัติทั้งสามอย่างออกไป ทำให้คุณภาพชีวิตของเราเสียไป เพราะฉะนั้นคนที่ทำทานไว้ดี จึงเกิดเป็นคนมั่งมีร่ำรวย เพราะทานกุศลทำให้เกิดบุญ บุญก็ดึงดูดสมบัติต่างๆให้บังเกิดขึ้น ท่านผู้ฟังครับ พระท่านว่า บุญมีสองระยะ คือบุญเก่า เป็นบุญในอดีต และบุญใหม่ เป็นบุญในปัจจุบัน บุญเก่าคืออะไร บุญเก่าคือบุญที่นำมาตั้งแต่ชาติก่อนที่ทำไว้ จนถึงวันคลอด บุญใหม่ คือบุญที่ทำมาตั้งแต่แรกเกิดจนถึงปัจจุบัน ถ้าบุญเก่าทำมาดี จะส่งผลให้เกิดสมบัติในชาติปัจจุบัน เช่น เกิดมาร่ำรวยด้วยทรัพย์ มีทรัพย์สมบัติดี เพราะบุญเก่าคือทำทานมาดี มีรูปงดงาม มีรูปสมบัติดี เพราะบุญเก่าคือรักษาศีลมาดี และมีความเฉลียวฉลาด มีสมบัติดี เพราะบุญเก่าคือเจริญภาวนามาดี และแม้จะมีบางคนที่ปัจจุบันไม่ได้ทำบุญ อีกทั้งยังตระหนี่ถี่เหนียว แต่ว่ากลับร่ำรวยขึ้นมา นั่นก็เป็นเพราะว่า บุญในอดีตที่ตนเองทำไว้ ยังส่งผลตามมานั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ ส่วนคนบางคน แม้จะทำบุญทำทานในชาตินี้ตั้งมากมาย ก็ไม่รวยสักที จนถึงกับคิดไปว่าทำดีไม่ได้ดี หรือทำบุญ บุญไม่ส่งผล ก็มีเหมือนกัน ซึ่งนั่นเป็นเพราะว่าในอดีตทำทานมาน้อยเกินไป บุญจึงไม่พอจะดึงดูดสมบัติให้เกิด มากๆได้ตามต้องการ แต่ถึงอย่างไร บุญที่ทำไว้ก็ไม่ให้หายไปไหน เพียงแต่รอเวลา ที่จะส่งผลในชาติต่อๆไปเท่านั้นเอง แต่ก็มีบางคนที่เกิดมาโชคดี ที่สามารถทำบุญใหม่ในชาตินี้ แล้วได้ผลบุญทันตาเห็น ซึ่งเป็นเพราะ ได้สร้างบุญในเขต บุญอันอบดม ที่เรียกว่า สัมปทาคุณ หมายความว่า ความถึงพร้อมด้วยคุณพิเศษ ซึ่งถ้าใครก็ตามได้สร้างบุญที่ประกอบด้วยสัมปทา คุณทั้งสี่ประการนี้ ก็จะทำให้ทานที่บริจาคแล้ว มีผลยอดเยี่ยม และให้ผลได้ในภพปัจจุบันทันทีทันใด ท่านผู้ฟังครับ สัมปทาคุณ 4ประการประกอบด้วย 1. วัตถุสัมปทา คือ ความถึงพร้อมแห่งวัตถุ ในที่นี้หมายถึงผู้รับ คือต้องเป็นทักขิไณยบุคคล ผู้มีความพรั่งพร้อมด้วยคุณธรรม ยิ่งมีคุณธรรมสูงมากเท่าใด ก็ยิ่งทำให้ทานของผู้บริจาค มีผลมากขึ้นเท่านั้น 2. ปัจจยสัมปทา คือความถึงพร้อมแห่งปัจจัย ในที่นี้หมายถึง สิ่งของที่จะนำมาทำบุญ ต้องได้มาอย่างบริสุทธิ์โดยชอบธรรม 3. เจตนาสัมปทา คือความถึงพร้อมแห่งเจตนา ในที่นี้หมายถึง มีเจตนา ที่ดี เจตนา เพื่อชำระกิเลสบูชาคุณ เพื่อสงเคราะห์หรืออนุเคราะห์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ มิได้หวังลาภ ยศหรือชื่อเสียง มีเจตนาดีทั้งสามการ คือก่อนให้ก็ดีใจ กำลังให้ก็เลื่อมใส ครั้งให้แล้วก็เบิกบานใจ อย่างนี้เรียกว่า ถึงพร้อมด้วยเจตนา 4. คุณาติเรกสัมปทา คือความถึงพร้อมแห่งคุณพิเศษของผู้รับ ที่มีคุณธรรมพิเศษ ซึ่งระบุไว้ว่า ผู้รับ จะต้องเป็นผู้ที่มี โอกาสที่ดี นิโรธธรรม ซึ่งผู้ที่จะรับนิโรธธรรมบัติได้ ก็คือพระอรหันต์ หรืออย่างต่ำต้องเป็นพระอนาคามีบุคคล บุคคลที่ได้ทำทาน โดยถึงพร้อมด้วยคุณวิเศษทั้ง4ประการนี้ ว่ากันว่าจะได้ผล บุญทันตาเห็น ท่านผู้ฟังครับ จากความเชื่อ และคำสอนที่กล่าวมานั้น โปรดให้ทุกท่าน ได้ใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยรูปธรรม ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข จะลืมทำบุญทุกวันเพื่อเป็นกุศลทั้งในชาตินี้และชาติหน้า สวัสดีครับ